สวัสดีเช้านี้นะครับผมอ้าวันนี้แนวทางหวยฮานอยนะครับ ผมก็มีมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมนะครับเมื่อวานฮานอยผมเข้าแต่ตัว วิ่ง จูดเลข เก้านะครับก็มีแต่ใกล้เคียงเฉยๆครับเมื่อวาน ศูนย์กับเก้านะครับใกล้เคียงก็คือจับคู่ไม่ถูกเกือบโดนสามตัวโต๊ดนะครับ อ่า วันนี้มาดูกันใหม่นะครับ แนวทาง แนวทางฮานอยวันนี้สำหรับตัววิ่งรูด วันนี้ผมให้ไปที่ เจ็ดกับแปด สองตัวนะครับเจ็ด แปดเลขในตารางก็มี เจ็ด แปด สาม สี่แล้วก็ หกอีกตัวหนึ่งนะครับผม มาจับคู่ ตัวจับคู่นะก็ให้ไปที่ นี่เลย เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหกนะครับ แปดสาม แปดสี่ แปดหก ชุดสามตัวผมให้ก็คือ หนึ่งเจ็ดสี่กับหนึ่งแปดสี่นะ อ่าแนวทางก็ ให้แบบกระชับสั้นๆนะครับ เจ็ดกับแปดวิ่งรูด เจ็ดกับแปดนะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เข้ากันแล้วกันนะครับผม จะได้กลับมาเฮงๆปังๆกันต่อนะครับ เมื่อวานออกตองหนึ่งโอ้โหหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่รู้ว่ามีใครเล่นหรือเปล่านะ เจ็ดสามตัวเจาะที่ชอบที่สุด ผมว่านะน่าจะอยู่ที่ตัว เนี่ย สี่ชุดนี้แต่ว่านี่ก็มีมีสิทธิ์นะครับ ชอบที่สุดก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็แปดสาม แปดสี่ โอเคนี่คือชุดสามตัวนะก็ขอให้ปังๆกันแล้วกันครับ เจ็ดหกก็แปดหกก็ ของผมจะเน้น เน้นนอยสามนอยนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี เก่าก็จะรู้นะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็น เอฟ ซี ใหม่ก็อาจจะไม่รู้ อ่า เน้นปกติ พิเศษ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สามนอยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับผม Konhukhuay ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เฮงๆปังๆเด้อ